นับจากวันใส่ที่เราไปใส่ตัวอ่อนนะวันแรกก็คือเป็นวันที่หนึ่งเลย แล้วก็วันที่สองวันที่สามวันที่สี่วันที่ห้าวันที่หกวันที่เจ็ดก็สามารถ test ในปัสสาวะแรกตอนเช้าได้เลย บางคนขึ้นสองขีดตั้งแต่วันที่หกควร test ฮอร์โมน HCG วันไหนคะ ถ้าเราใส่ตัวอ่อน day ห้าระยะ blastocyst ปกติเนี่ยหมอก็จะนัดประมาณ สิบ วัน คือเขาก็จะหน่วงนานๆหน่อย สิบ วันแล้วเขาจะนัดไปเจาะเลือดเช็คฮอร์โมน HCG แต่ถ้าเราตรวจฮอร์โมน HCG ในปัสสาวะ test ได้ตั้งแต่ เจ็ด วันหลังใส่ นับจากวันใส่ที่เราไปใส่ตัวอ่อนนะวันแรกก็คือเป็นวันที่หนึ่งเลย แล้วก็วันที่สองวันที่สามวันที่สี่วันที่ห้าวันที่หกวันที่เจ็ดก็สามารถ test ในปัสสาวะแรกตอนเช้าได้เลย บางคนขึ้นสองขีดตั้งแต่วันที่หกก็คือถ้าสมมุติว่าฮอร์โมนจากรกเขาค่อนข้าง strong คือปล่อยลงไปเยอะปล่อยลงไปแน่นดีบางที day หกก็ขึ้นจางๆแล้วนะ แต่ครูก้อยบอกเลยว่าชัวร์ day หกยังไม่ต้องตรวจตรวจ day เจ็ดเพราะบางคนเนี่ยไปใส่ตัวอ่อนมาช่วงเย็นก็มี ไปใส่ตัวอ่อนมาช่วงค่ำก็มี จะไปนับวันนั้นเป็น day หนึ่งเลยมันก็มันก็ไม่ได้ไง คือถ้าเราจะนับวันนั้นเป็น day หนึ่งก็คือไปใส่ตัวอ่อนช่วงก่อนเที่ยงอ่ะนับเป็น day หนึ่งอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็หน่วงสักเจ็ดวันเจ็ดวันนี้เห็นนะคะเจ็ดวันนี้เห็นจางๆแล้วค่ะ หรือบางคนเจ็ดวันยังไม่เห็นก็ยังไม่ต้องฟันธงนะ ว่าตัวเองยังไม่ติดบางคนฮอร์โมนมันไม่ strong มันยังผลิตน้อยมากๆอะค่ะเขายังไม่ได้ผลิตเต็มที่ก็อาจจะไม่เห็นหรือชุดตรวจตั้งครรภ์บางชุดเนี่ย sensitivity หรือค่าความไวของมันนะก็อาจจะไม่มากนะคะ ก็เลยอาจจะยังไม่เห็นนะแต่ถ้าคนที่เขาทำเด็กหลอดแก้วเขาจะรู้กันว่าเขาจะซื้อยี่ห้อ First Response ของอเมริกา ราคาแพง เพราะว่า First Response เนี่ยค่า sensitivity มันสูงนะคะ หมายความว่า แม้เจอปริมาณ HCG ในปัสสาวะเล็กน้อย มันก็ให้ test เจอได้ เราก็เรียกว่ายี่ห้อ First Response ของอเมริกานะคะ แต่จริงๆ ไม่ต้องไปซื้อ First Response ให้มันแพงหรอกค่ะ เอายี่ห้อทั่วไปที่เราซื้อกันในร้านขายยานั่นแหละ แต่ว่าแทนที่จะไปตรวจ day ห้า day หก คุณก็รอสองวันเป็นตรวจ day เจ็ด อันนั้นน่ะชัวร์ๆนะ